ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
หลุดคลิปทหารว้าแดงอวดปืนเสาราดน้ำมันลั่นดูไว้ใครของจริงทำกองทัพไทยรู้แผนรบเตรียมตัดท่อน้ำเลี้ยงทั้งขบวน แห่แชร์คลิปทหารว้าแดงปีนเสาราดน้ำมันเย้ยไทยใครของจริงดูไว้ทำกองทัพไทยหัวเราะลั่นเตรียมจัดการตัดท่อน้ำเลี้ยง ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเมื่อพูดถึงกองทัพว้าแดงของขึ้นชื่อของชนกลุ่มน้อยนี้นะคะก็คงจะหนีไม่พ้นยาเสพติดละค่ะที่เรียกได้ว่าส่งออกกันจนรวยเป็นพ่อค้ายาอันดับ 3 ของโลกกันไปเลยค่ะแม้ว่าช่วงนี้นะคะกองทัพว้าแดงเนี่ยจะดูเงียบๆไม่ขยับเขยื้อนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเริ่มจะพบเจอทหารกองทัพว้าแดงเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณเขตของประเทศไทยบ่อยครั้งค่ะเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้นะคะว่ากองทัพว้าแดงเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรบ้างค่ะล่าสุดทางด้านของเพจสาธารณะมองการเมืองพม่านะคะที่เกาะติดเรื่องของพม่าแล้วก็มักจะมีข่าวลับๆของชนกลุ่มน้อยเนี่ยออกมาให้เห็นอยู่เสมอค่ะก็อัพคลิปล่าสุดค่ะเป็นกองทัพว้าค่ะแข่งขันการปีนเสาที่เทราดด้วยน้ำมันค่ะพร้อมทั้งข้อความที่ว่าว้าแดงบอกจะดีดปีนเสาไม้ไผ่ราดน้ำมันให้พี่ไทยดูว่าใครของจริง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในคลิปทหารว้าแดงเนี่ยเขาไปโดนตัวไหนมาค่ะถึงได้ดีดกันขนาดนี้นะคะหรือว่าจะเป็นยาที่พวกเขาผลิตส่งออกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยข่าวการใช้ยาเสพติดของทหารพม่าค่ะก็เริ่มจะออกมาให้ได้ยินหนาหูเอามากๆนะคะว่าฐานเมพรีในเมืองบิลีนรัฐมอนของกองทัพเมียนมากลายเป็นประเด็นร้อนค่ะหลังจากพบว่าเสบียงอาหารที่ส่งไปทางอากาศเต็มไปด้วยยาเสพติดแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งคาดว่าถูกนำมากระตุ้นขวัญกำลังใจแล้วก็ความฮึกเหิมของทหารในสมรภูมิที่ตึงเครียดอยู่ในขณะนี้นะคะแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจคำเย้ยหยันอะไรเลยของกลุ่มว้าแดงค่ะ หรือจะเรียกว่าไม่ได้ให้ค่าก็เป็นได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะนิ่งเฉยไม่ทำอะไร เพราะว่าอย่างที่ทราบนะคะว่าการจะปราบว้าแดงได้นั้นก็ต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงสำคัญค่ะ นั่นก็คือยาเสพติดของกลุ่มว้าแดงที่ส่งเข้าไทยค่ะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มกราคม 68 พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพได้ตบเท้ากันเข้าทำเนียบเพื่อรับมอบนโยบายปักธงดีเดย์ปราบยาเสพติดโดยจะมีการคุมเข้มชายแดน 51 อำเภอค่ะ เพื่อไม่ให้ยาเสพติดของว้าแดงเนี่ยเล็ดลอดเข้ามายังประเทศไทยได้ หากทำสำเร็จนะคะบอกเลยว่าว้าแดงก็จะหมดหนทางทำมาหากินค่ะ แล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ คนไทยอย่างเราก็ต้องช่วยกันจับจ้องโครงการนี้นะคะ ว่าจะสำเร็จแล้วก็จริงจังมากขนาดไหนค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ